เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการปวดท้องปวดปั้นท้องเกิดขึ้นให้คุณแม่ดูแลตัวเองแบบนี้ก่อน อาการปวดปั้นท้องนะคะก็จะเกิดขึ้นได้สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การตั้งครรภ์เลยแล้วก็ในช่วงระหว่างที่ท้องโตขึ้นจนถึงกระทั่งใกล้คลอดแล้วก็ช่วงคลอดเนี่ยเป็นการปวดท้องที่ทรมานที่สุดสำหรับอาการปวดท้องที่คุณแม่เกิดขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์คุณแม่สามารถดูแลตัวเองได้แบบนี้ก่อนนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือถ้ามีอาการปวดหน่วงท้องน้อยในช่วงเริ่มต้นของการตั้งครรภ์โค้ชเคยบอกแล้วนะคะว่าถ้าช่วงเริ่มตั้งครรภ์มีการปวดหน่วงท้องน้อยเกิดขึ้นอาจเกิดจากการที่เริ่มมีถุงการตั้งครรภ์ฝังตัวเข้าไปในมดลูกทำให้เกิดการปวดหน่วงท้องน้อยได้เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอาการแบบนี้คุณแม่ควรที่จะดูแลตัวเองให้นั่งพักนอนพักนะคะไม่ควรที่จะมีการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือว่าขยับเขยื้อนร่างกายบ่อยเพราะอาจจะทำให้มีอาการปวดปั้นท้องได้บ่อยขึ้นนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากพักแล้วไม่ดีขึ้นก็ควรที่จะไปโรงพยาบาลนะคะเพราะมีโอกาสที่จะเกิดการแท้งได้ยิ่งถ้ามีเลือดออกร่วมด้วยโอกาสแท้งมีได้นะคะข้อที่2นะคะเมื่อคุณแม่มีการปวดท้องนะคะรู้สึกว่าปวดมากหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดนั่นคืออาการปวดของโรคกระเพาะอาหารร่วมกับการตั้งครรภ์คุณแม่ก็ควรที่จะหาอะไรรับประทานนะคะอะไรรองท้องแต่คำว่าอะไรก็คือจะต้องมีประโยชน์จะต้องมีคุณค่ากับลูกหรือถ้าถึงนะคะมื้อของอาหารหลักก็ให้คุณแม่รับประทานอาหารหลักไปเลยแต่อย่ารับประทานอิ่มจนเกินไปแน่นจนเกินไปและก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารรสจัดนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือคุณแม่ปวดหน่วงท้องน้อยนะคะจากการที่เราไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ปัสสาวะก็คือกลั้นปัสสาวะนั่นเองเพราะฉะนั้นหากมีการปวดหน่วงท้องน้อยแบบนี้คุณแม่ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำต้องรีบปัสสาวะทันทีไม่งั้นโอกาสที่จะเกิดอาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะปัสสาวะเป็นเลือดปัสสาวะแสบขัดเนี่ยมีได้สูงเพราะฉะนั้นปวดท้องแบบนี้ก็แก้ไขที่สาเหตุให้คุณแม่ไปปัสสาวะนะคะเข้าห้องน้ำแล้วก็สำคัญคนท้องนะคะให้ดื่มน้ำเยอะๆอย่ากลั้นปัสสาวะนะคะอาการปวดที่4ก็คืออาการปวดท้องผูกก็คือคุณแม่ไม่ถ่ายหลายๆวันนะทำให้คุณแม่ปวดท้องได้นะซึ่งไม่ใช่ปวดท้องจากการมดลูกบีบรัดตัวหรือหดรัดตัวแต่เป็นการปวดอึดอัดไม่ขับถ่ายอุจจาระสำคัญที่สุดนะคะคืออย่าให้ตัวเองท้องผูกดื่มน้ำเยอะๆรับประทานผักผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆนะคะถ้าไม่ดีขึ้นก็ควรที่จะพบคุณหมอจะดีกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองท้องผูกเพราะโดยทั่วไปถ้าเราท้องไม่ผูกนะคุณแม่มดลูกขยายใหญ่ก็เกิดโอกาสที่จะมีการปวดปั้นท้องได้อยู่แล้วยิ่งถ้าท้องผูกไม่ถ่ายหลายๆวันร่วมด้วยเนี่ย ทำให้คุณแม่อึดอัดปวดปั้นท้องมากขึ้นนั่นเองค่ะอันที่5นะคะก็คือการปวดปั้นเตือนนะคะซึ่งการปั้นเตือนเจ็บท้องเตือนสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องรู้นะคะก็คือการ บีบรัดตัวของมดลูกหรือว่าหดรัดตัวมดลูก แต่การบีบรัดตัวเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอนะจะนานๆนะคะ ปั้นมาทีนึงนะถ้าคุณแม่มีอาการปวดปั้นท้องหรือว่าเจ็บเตือนเนี่ยให้คุณแม่นั่งพักนอนพัก ถ้านั่งพักนอนพักแล้วไม่ดีขึ้นไม่หายไปนะคะลองรับประทานยาพาราเซตามอลดูได้ ซึ่งยาพาราเซตามอลนะคะรับประทาน ได้นะคะปลอดภัยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แต่ก็ไม่ควรที่จะรับประทานบ่อยจนเกินไป รับประทานพร่ำเพรื่อนะคะคุณแม่รับประทาน 1-2 เม็ดนะคะ500 มิลลิกรัมนะคะพาราเซตามอล500 มิลลิกรัม 1-2 เม็ดนะคะทุก 4-6 ชั่วโมง ถ้าทานแล้วติดต่อกันนะคะ2 ครั้งไม่ดีขึ้น ก็ควรที่จะพบคุณหมอเถอะค่ะเพราะอาจจะไม่ใช่การปั้นเตือนและอาจจะเป็นการเจ็บครรภ์คลอดก็ได้นะคะ แล้วก็ อาการปวดที่6นะคะก็คือปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายนะคะปวดเอว ปวด ด้านหลังนะคะนี่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วโดยเฉพาะคุณแม่ที่เข้าสู่ไตรมาสที่3ท้องโตขึ้นนะคะอุยอายมากขึ้นอาการปวดแบบนี้เกิดได้กับคุณแม่แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูแล อาการปวดแบบนี้ให้ดีขึ้นนะคะให้คลายแค่คลายก็พอแค่ดีขึ้นนะคะไม่ได้บอกว่าปวดเราจะหายไปเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายังมีทารกในครรภ์นะคะอยู่ในมดลูกเนี่ยอาการปวดแบบนี้ก็จะยังมีอยู่คุณแม่ให้นั่งพักนอนพักก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็รับประทานยาพารานะคะอาจจะแช่น้ำอุ่นๆก็ได้นะคะในช่วง บริเวณท้องเราถ้ามีอ่างอาบน้ำก็เปิดน้ำอุ่นๆแช่นิดนึงหรือคุณแม่จะไปนวดก็ได้แต่การนวดเน้นย้ำนะคะว่าจะต้องนวดกับแพทย์แผนไทยนะที่จบ ผ่านมีใบประกอบวิชาชีพของแพทย์แผนไทยนะคะเพราะว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะรู้ว่าการนวดของคนท้องเนี่ยนวดแบบไหนที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับทารกในครรภ์ใช้ อโรมาแบบไหนนะคะที่ปลอดภัยสำหรับทารกและก็คุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการปวดเมื่อยตามตัวนะคะปวดด้านหลังหรือปวดเอวก็สามารถนวดได้แต่ต้องเน้นย้ำว่าแพทย์แผนไทยที่จบนะคะมีใบประกอบวิชาชีพของแพทย์แผนไทยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีการปวดเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์ซึ่งเกิดอยู่แล้วนะคะคุณแม่ทำใจเผื่อไว้เลยก็ให้ดูแลบรรเทาอาการแบบนี้เบื้องต้นถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้นปวดมากขึ้นนะคะควรที่จะไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอเพื่อที่จะวินิจฉัยหาสาเหตุแล้วก็คุณหมอจะได้ทำการรักษาต่อไปนั่นเองค่ะ